ผัดมักกะโรนีค่ะคะ
ได้เธอแล้วก็ดีลงไปกัน
เทลงไปเลยค่ะ
ที่ไม่ลอย แม่บอกเพน บอกเพนว่าระวังมักโรนีหกด้วยนะ
ค่ะระวังมักกะโรนีหกด้วยนะคะ อ่า อ่าผัดค่ะ
ไม่ ยังไม่ลืมเตรียมลืมผัก
ใส่อะไรคะใส่ผักเหรอ
ใช่ผักลืมผัก
ผัดให้ทั่วเลยค่ะ ใส่ไข่ด้วยไหมคะ
ได้
ไข่ไหนคะ
ไข่ เห็ดก่อนเห็ดก่อน
ใส่เห็ดเหรอคะ ผัดเลยค่ะ
เกมบินแล้วก็โรลีนะมีประโยชน์จะได้ร่างกายแข็งแรงจะได้เติบโตนะจ๊ะ
จ้า
กินอะไรจะชิมด้วยนะจะได้เติบโตไปแล้วใจใหญ่
แล้วใส่อะไรอีกคะ
ไข่
โอ้โหใส่ไข่ใบใหญ่จังค่ะแม่ครัว เปิดแก๊สยังคะเนี่ย
ว้ายยังเว้ย
อะไรกันเนี่ยทำกับข้าวลืมเปิดแก๊สได้ไงคะเนี่ย
ไอ้เข็มเลยจริง
อ้าวไหม้แล้วมักกะโรนีอ่ะคนด้วยค่ะ คุณแม่ครัว ผัดสิคะ
อะไร ฉันต้องมาเรียงไข่นี่นะ
ไข่ใส่แล้วไงคะ
ว่ายไข่อันนี้นะ
อ๋อไข่ดาวเหรอคะ
ใช่ไข่เจียว
ตั้งใจผัดสิคะแม่ครัวชุดพร้อมค่ะ
พี่อยู่บ้านใส่เสื้อสีชมพูด้วย
ค่ะ
ใส่เสื้อสีชมพูด้วยคุณตัวโต
อ๋อใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่มากินค่ะ ผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่จานด้วยนะคะ
ใส่จานจ้ะใส่จานด้วยจ้ะ
นี่ค่ะ
พ่อจ้ะ แล้วฉัน
จานวางไว้ตรงนี้ค่ะนี่คุณใส่เครื่องปรุงยังคะเนี่ย
ใส่แล้วนี่
อือหือ
เดี๋ยวว่าใครจะกินได้
กินได้แล้วเหรอคะ
ใช่เหรอเพราะว่าอันนี้ก็ลืมอันนี้ลืมอันนี้
โอ้โหมีใส่ทีหลังด้วยเหรอคะ
ไปเลย
<laughs>
ไปเลย
เอาช้อนใส่หรือยังคะเนี่ยจะเสิร์ฟยังคะไหนยกมาเสิร์ฟหน่อยค่ะ
ได้ฉันจะเอาช้อนอันไหนดี เอามีดไหม
หืม
มีดสีเหลืองไหม สีเขียวสีเขียวเราชอบสีเขียวมากกว่า ช้อนจ้ะ กินได้จ้ะ
กินได้เหรอคะ ขอเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟหน่อยค่ะ ยกมาหน่อยค่ะ
ไปยกไม่ได้หรอก แม่ยกให้หน่อยแม่เป็นแม่กลัวแม่เป็นยกไม่ไหวเลย เป็นยกไม่
<laughs> จานมันใหญ่ไปเหรอคะ
ใช่
อร่อยไหมคะเนี่ย
เลย
อร่อยไหมคะ
เลย
อร่อยต้องทำมือยังไงคะ
แม่ทำยกกันไม่ไหวอ่ะ
ยกไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
เอาไหมยกให้ค่ะ
ขอบคุณ
มาถือไปไหนคะ
ค่ะพี่